ฮัลโหลไอซ์เอาเงินเก็บหยดไปใช่ไหม
ไอ้สาบานเลยนะหยดถ้าเอาไปอ่ะขอให้รถชนตายเลย
นี่น้องหมวยนะ เป็นเด็กฝึกงานใหม่ ฝากทุกคนดูแลด้วยนะจ๊ะ
อย่าให้จับได้นะ เรื่องเด็กฝึกงานที่มาใหม่ที่ชื่อหมวยนั่นน่ะ
แล้วหมวยจะมั่นใจได้ไงอะคะ ว่าพี่จะไม่หลอกหมวย
พี่สาบานเลย
ถ้าพูดไม่จริงพี่ไอจะเจออะไร
งั้นขอให้พี่ไม่แก่ตาย ให้ผีมาหักคอเลยดีไหม
เฮ้ย เงินหายไปไหนอะ
ฮัลโหลโยด
ฮัลโหลไอซ์เอาเงินเก็บหยดไปใช่ไหม
เอ้า ไอจะไปรู้ได้ไงละโยดไอไม่ได้เป็นคนเอาไปนี่
ก็อยู่บ้านกันสองคนน่ะ ถ้าไม่ใช่ไอซ์แล้วจะเป็นใคร
ไอสาบานเลยนะหยดถ้าเอาไปอ่ะขอให้รถชนตายเลย หยดเอาไปทำหายเองหรือเปล่าลองหาดูก่อน
เออ เชื่อแล้วก็ได้ว่าไม่ได้เอาไป
โอเคงั้นแค่นี้นะ
ทุกคน นี่น้องหมวยนะ เป็นเด็กฝึกงานใหม่ ฝากทุกคนดูแลด้วยนะจ๊ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเธอนั่งทำงานตรงนี้แล้วกัน มีอะไรก็สอบถามพี่ไอได้เลย
อ้าวโยดจะไปไหนอ่ะ
จะไปเที่ยวกับแป้งอะกลับมาเย็นๆนะ
พอดีเลยไอ้ก็มีนัดเล่นเกมที่บ้านไอ้ท็อปเหมือนกัน
เล่นเกมไม่ใช่ไปหาสาวที่ไหนใช่ไหม
จะสาวที่ไหนล่ะก็มีสาวที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นแหละ
ให้จริงเถอะอย่าให้จับได้นะ เรื่องเด็กฝึกงานที่มาใหม่ที่ชื่อหมวยนั่นอะ
โธ่แค่เอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยน้องยังเด็กอยู่เลยโยด
แล้วได้ไปยุ่งจริงๆไหมล่ะ ถึงหยดจะไม่ได้ทำงานที่เดียวกับไอซ์แต่หยดก็รู้เรื่องของไอซ์ตลอดเวลานะ ทำอะไรอะให้มันเกรงใจซะบ้าง
ไอ้สาบานเลยถ้าไอ้โกหกหยดนะขอให้รถสิบล้อชนตาย มันมีอะไรหรอกหยดไอ้เป็นแค่พี่เลี้ยงน้องเขาจริงๆ
ต้องขนาดนี้เลยหรือไง สาบานนี่กลัวไม่เชื่อเหรอ
ก็หยดชอบไปฟังคนอื่นมากกว่าเชื่อใจแฟนตัวเองมั้งสิ คนที่มาฟ้องหยดอ่ะเขาอิจฉาเราหรือเปล่าเห็นว่าเรารักกันดีก็เลยอยากให้เราแตกแยกกันอ่ะ
ไม่ต้องมาดราม่าเลย เชื่อแล้วว่าไม่มีอะไร ไปแล้วนะ
แค่นี้
ทำไมให้คนในออฟฟิศรู้ไม่ได้อะคะว่าเราคบกัน
คนอื่นเขาจะมองไม่ดีเอานะสิเพราะหมวยก็เป็นนักศึกษาฝึกงานอยู่
แล้วหมวยจะมั่นใจได้ไงอะคะ ว่าพี่จะไม่หลอกหมวย
พี่จะไปหลอกหมวยได้ไงล่ะเห็นพี่ใจร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้สิ หมวยแค่ไม่ค่อยมั่นใจอะ คบกันก็ต้องเปิดเผยได้สิ
เอางี้ถ้าหมวยไม่เชื่อพี่สาบานเลยว่าพี่รักหมวยและมีหมวยคนเดียวจริงๆ ถ้าหมวยฝึกงานจบจากที่นี่แล้วอ่ะเราจะคบกันอย่างเปิดเผยเลย
สาบานแบบนี้ถ้าพูดไม่จริงพี่ไอซ์จะเจออะไร
งั้นขอให้พี่เป็นหมันไม่เอาดิยังไม่แรงไปงั้นขอให้พี่ไม่แก่ตายให้ผีมาหักคอเลยดีไหม
อืมเชื่อแล้วไม่ต้องสาบานเยอะขนาดนั้นก็ได้
ก็พี่กลัวหมวยไม่เชื่อนี่นาเชื่อยังอ่ะเชื่อยังเชื่อยัง
เฮ้ย ขนมที่วางตรงนี้หายไปไหนวะ ไอ้แกของฉันไปใช่ไหม
ขนมไรฉันไม่รู้เรื่อง จริงๆนะฉันไม่ได้กินขนมช็อกโกแลตแท่งเลยถ้าฉันโกหกนะขอให้หมาตัดหน้ารถฉันแหกโค้งไปเลย
เฮ้ยทำไมแกชอบพูดเล่นแบบนี้อยู่เรื่อยเลยอ่ะก็แกหยิบไปจริงๆใช่เหรอหลักฐานก็อยู่ในถังขยะใต้โต๊ะอ่ะ
ฉันไม่ได้เอาของแกไปจริงๆนะเว้ยอันเนี้ยของฉันเชื่อฉันสิ
แกจะหยิบไปอ่ะฉันไม่ว่าหรอกนะแต่ทีหลังอ่ะแกก็อย่ามาพูดเล่นแบบนี้มันไม่ดีรู้ปะ
เอ้า ฉันสาบานขนาดเนี้ยแกยังไม่เชื่อฉันอีกเหรอวะ
เออฉันเชื่อก็ได้แต่ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก
เชื่อพี่นะหมวยหมวยต้องไปเอาออก
ทำไมอ่ะพี่ไอซ์แต่นี่มันลูกของเรานะ
หมวยอย่ามาละครน่ะจะเก็บเด็กไว้ทำไม
พี่ไอซ์พูดแบบนี้จะไม่รับผิดชอบเหรอ
เปล่าซะหน่อยพี่แค่เป็นห่วงหมวยนะหมวยยังเรียนไม่จบเลยจะท้องได้ยังไง
แล้วพี่จะให้หมวยไปเอาออกเหรอ
หมวย เดี๋ยวนี้อะท้องไม่พร้อมก็ทำแท้งได้นะมันไม่อันตรายหรอก
หมวยไม่อยากทำหมวยกลัวพี่มันบาป
ทำเถอะมันดีต่อเราสองคนนะ
มันดีต่อพี่คนเดียวหรือเปล่าถ้าหมวยไปทำพี่ก็ทิ้งหมวยอะดิ
ทำไมคิดอย่างนี้กับพี่ล่ะครับหมวย พี่รักหมวยจริงๆนะพี่สาบานเลย ถ้าพี่โกหกหมวยนะขอให้พี่ขับรถแหกโค้งไปชนต้นไม้ แต่ถ้ายังไม่ตายนะให้รอดออกมาจากรถให้โดนรถสิบล้อชนตายเลยแถมฟ้าผ่าให้ด้วย
หมวยว่าพี่ติดพูดเล่นไปนะสาบานไปเรื่อยเลย
อ่ะงั้นพี่สาบานเลยถ้าพี่โกหกหมวยนะให้พี่ตายภายใน3 วัน 7 วัน พี่พูดขนาดนี้แล้วอ่ะหมวยยังไม่เชื่อพี่หรอพี่ไม่มีอะไรมายืนยันนะพี่ใช้ชีวิตพี่มาพูดเลย ทำอะไรอยู่เหรอครับที่รัก
กำลังพิมพ์อวยพรเพื่อนอะลูกเขาเพิ่งเกิดวันนี้เลยด้วยนะ
อ๋อ ไหนขอดูหน่อยดิ อุ้ยน่ารักจังอ่ะหน้าเหมือนแม่เลย
เห็นแล้วอยากมีลูกเลย ไอ้ล่ะอยากมีลูกกับหยดไหม
อยากสิไอพอจะเป็นพ่อของลูกหยดแล้วนะ
ให้แน่เถอะทำเป็นปากหวานอย่าให้รู้นะว่าไปไข่ที่อื่น
ไม่มีแน่นอนครับ
พูดโกหกอ่ะขอให้ฟ้าผ่าเป็นหมันตายไปเลย
เห็นว่าลากิจไปทำธุระที่ต่างจังหวัดอะ
อ้าวเหรอ เออ มันก็จะครบกำหนดฝึกงานแล้วอะ แต่มันขอ HR ทำงานต่อใช่ไหม
จริงเหรอมาเดือหมวยเขาจะทำงานต่อที่นี่เหรอ
ใช่ เห็นว่าน้องเขาเป็นคนขอเองเลยอะ
เออ จะดีเหรอมาเดือ ฉันว่าน้องเขายังทำงานไม่ค่อยเป็นเลยนะ
หรอวะ ก็เห็นแกก็สนิทกับน้องเขาดีไม่ใช่หรอ
ก็น้องเขาทำงานไม่ได้ฉันก็เลยต้องลงไปสอนแต่ฉันยืนยันนะเว้ยว่าน้องเขาทำงานไม่ค่อยดีอย่าเอาเข้ามาทำเลยลำบากฉันน่ะ
น้องมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เออดิถ้าให้มาทำงานต่อนะฉันเหนื่อยแย่เลยอะเอาคนเป็นงานเข้ามาดีกว่า
อืมเดี๋ยวฉันรายงาน HR ให้เลย
หมวยเป็นยังไงบ้างอะเรียบร้อยดีใช่ปะ
ค่ะ หมวยเอาเด็กออกแล้ว
ดีเลยงั้นเราก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วเนาะ
พี่ไอ้ พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่าฉันกับเธอจบกันแค่นี้
ได้ไงอะพี่ ไหนพี่บอกว่าถ้าหมวยทำตามที่พี่บอกอะพี่จะไม่ทิ้งหมวยไง
ถ้าฉันไม่พูดแบบนั้นอ่ะเธอจะไปเอาเด็กออกเหรอ
แล้วที่สาบานไว้อะพี่จะผิดคำสาบานเหรอพี่ไอ้
นี่เธอเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอแค่คำพูดปากเปล่าอ่ะจะไปทำอะไรได้
นี่พี่โกหกหมวย ถึงขนาดที่ยอมสาบานเพื่อให้หมวยเชื่อเลยเหรอ
ก็เธอมันโง่ไง ในเรื่องที่จะทำงานต่อที่เนี่ยนะไม่ต้องเลยฉันรายงานกับบริษัทไปแล้วว่าไม่ต้องการร่วมงานกับเธอ
พี่ไอ้ พี่ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ พี่ทำได้ยังไงอ่ะ
เลิกงอแงได้แล้วต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นอะไรกันฝึกงานเสร็จอ่ะก็กลับไปรังของแกได้แล้ว
แกผิดคำสาบาน ฉันขอให้แกเจอดี
กูสาบานมาทั้งชีวิตไม่เห็นเจออะไรเลย อย่ามาเพ้อเจ้อ
นรก ก็ขอให้มันเป็นไปตามคำสาบานของแกแล้วกัน
เด็กฝึกงานที่สนิทกับไอซ์ก็ฝึกงานเสร็จแล้วนะ ไม่ทำงานต่อด้วย แกสบายใจได้เลย
เออ มันคงไม่มีอะไรแล้วแหละ เพราะไอซ์มันสาบานกับฉันไว้เลยนะ
เออ เห็นว่าแกเตรียมจะมีลูกนี่ เมื่อไหร่ดีอะ
เรื่องนี้ฉันก็คุยกับไอซ์ไว้บ้างแล้ว ความจริงก็คงเร็วๆนี้แหละ เราสองคนอะพร้อมทุกอย่างละ
หยดเดี๋ยวเราไปเข้าสู่นะถึงกำหนดเช็คระยะแล้ว
งั้นเดี๋ยวแวะส่งหยดกับแป้งที่ร้านอาหารหน่อยสิ ว่าจะไปหาอะไรกินกันพอดีเลย
ได้สิงั้นไปกันเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวไอรีบมารับนะ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เสียงอะไรวะ เฮ้ย อย่างงอแงดิวะยังไม่ถึงศูนย์เลยโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ไอหมาบ้าเอ้ยมาตัดรถซะได้ รถพังหมดแล้วเนี่ย ปวดหัวมันบ้าเลย ไอ้สาบานเลยนะหยดไทยเอาไปอ่ะขอให้รถชนตายเลย ถ้าฉันโกหกนะขอให้หมาตัดหน้ารถฉันแหกโค้งไปเลย ถ้าพี่โกหกหมดนะขอให้พี่ขับรถแหกโค้งไปชนต้นไม้ แต่ถ้ายังไม่ตายนะให้รอดออกมาจากรถให้โดนรถสิบล้อชนตายเลยแถมฟ้าผ่าด้วย